หลายๆท่านที่เล่นแอปพลิเคชัน Tiktok นะครับ ก็อาจจะเคยเห็นคลิปนี้ หรืออาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ แต่ต้องบอกเลยครับว่ายอดวิวของคลิปนี้ไม่ธรรมดาครับ พุ่งสูงขึ้นไปถึง ห้าแสนสองหมื่น วิว ภายในระยะเวลาแค่ หนึ่ง วันเท่านั้น โดยตัวคลิปถูกโพสต์ลงในช่องที่มีชื่อว่าคุณชายแรงตามลมนะครับ ซึ่งปกติพี่คนนี้เนี่ยเขาจะทำคลิปเกี่ยวกับการตกปลาและไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าคลิปที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยคือเป็นคลิปที่เขาบังเอิญเจอรถรุ่นหนึ่งนะครับทำการ test อยู่ และเขาได้ถ่ายเอาไว้เนาะเนื้อหาของคลิปก็จะประมาณนี้
Test รุ่นรถอะไรนะ
C หรือเปล่า
น่าจะรู้ฟุบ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 
จี พี เอสหรือเปล่า
ตัว C
จี พี เอ็กซ์ จี พี เอ็กซ์ X X
ตามเนื้อหาในคลิปนะครับก็มีการถกเถียงกันว่านี่มันรถจากค่ายไหนรุ่นอะไรกันแน่ และแน่นอนครับว่ามีคนทายถูกในคลิปใช่ครับมันคือรถทดสอบจากค่าย GPX ค่ายไทยที่ไม่ว่าจะเปิดตัวรุ่นไหนก็มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะการเปิดตัวในแต่ละครั้งเนี่ยก็ถือว่าสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ซื้อและผู้ที่ติดตามข่าวสารเป็นอย่างมากเลย และจากในตัวคลิปนี้นะครับเขาก็มีการซูมไปที่บริเวณครอบสายพานนะครับตรงแคร้งเนาะก็จะเห็นโลโก้ GPX แบบชัดเจนเลย โดยถ้าให้ผมเดาเล่นๆนะครับเอาแบบขำๆไม่มีข้อมูลอะไรนะก็คิดว่าตัวรถเนี่ยน่าจะมาทำตลาดในกลุ่มของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ด้วยความที่ขนาดตัวรถก็ไม่ได้ใหญ่มากด้วย รวมไปถึงชุดครอบสายพานต่างๆก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่ครับ คือถ้าให้ดูจากกองอากาศเนี่ยถ้าไปเทียบกับ dz3 ที่มีขนาดเครื่องยนต์ในพิกัด สามร้อย ซีซี ก็จะเห็นได้เลยครับว่ารถทดสอบที่หลุดออกมานี้มีกรองอากาศที่ไม่ได้ใหญ่มากครับ ถ้าเทียบขนาดกรองนะผมคิดว่ามันใกล้เคียงกับ GPX Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ และ GPX Drone หนึ่งห้าศูนย์ มากกว่า แต่ตรงนี้ที่มั่นใจแน่ๆคือเรื่องของตัวเครื่องยนต์คงไม่ได้มีการ collab เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ เพราะปกติรุ่นที่มีการ collab อย่าง Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ และ Drone หนึ่งห้าศูนย์ จะมีการใส่โลโก้ของแบรนด์ เอส วาย เอ็ม เข้ามาตรงครอบสายพานนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แน่ๆ เพราะว่ามีการใส่โลโก้ GPX เข้าไปเลยนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นเครื่องยนต์ที่ทาง GPX พัฒนาขึ้นมาเอง เหมือนอย่าง GPX dz3 ที่ใช้เครื่องยนต์เป็น GPX Hyper I ตัวนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่ที่น่าสนใจสุดๆเลยก็คือเรื่องของงานดีไซน์ครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่างานดีไซน์นั้นถือว่าดูดีนะ แม้ว่าจะไม่ได้เห็นแบบเต็มๆคันนะครับ แต่จากที่เห็นแค่นี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวรถน่าจะออกแบบมาได้สวยนะ รูปแบบของตัวแฮนด์เนี่ยจะมีความเป็น crossover นิดๆ ตัวเรือนไมล์เนี่ยดูเหมือนว่าจะถูกยกขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็มีชิลที่บังอยู่ตรงเรือนไมล์ด้วยนะครับ และถัดลงมาเนี่ยจากที่ผมเห็นนะครับ คือถังน้ำมันนั่นเองที่ถูกวางเอาไว้ตรงด้านหน้าฝั่งซ้ายนะ ส่วนชุดวงล้อต่างๆ จากที่เห็นนะครับ น่าจะเป็นล้อขนาดขอบ สิบสอง นะครับ หรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นขอบ สิบ สอง และก็ได้ยาง tubeless มาแน่นอนนะครับ ไฟท้ายจากที่เห็นน่าจะเป็นไฟสองดวงแยกกันนะครับ โช้คหลังจะเป็นโช้คเดี่ยวแน่ๆนะครับ จากที่เห็นในภาพนะ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้แน่ใจอะไรนะ และตัวรถเองก็ยังไม่ได้มีข่าวข่าวว่าจะมีการเปิดนะครับ คือแม้กระทั่ง dealer ที่พูดคุยกับผมอยู่นะครับ ก็ไม่ได้มีการบอกผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ แปลว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นความลับอยู่นะครับ และน่าจะยังไม่ได้เปิดตัวเร็วๆนี้ ยังไงตรงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรหน้าตาจะหล่อเท่แค่ไหน และที่สำคัญนะครับ เครื่องยนต์จะมากับเครื่องยนต์ขนาด ซีซีเท่าไหร่ และในเรื่องของราคาค่าตัวว่าจะทำมาได้ดีทำให้หลายๆคนตกอกตกใจเหมือนที่ผ่านๆมาได้แค่ไหน ตรงนี้เรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาพหลุดรูปหลุดและวิดีโอหลุดในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ